พ่อแม่พระเอกซันรับจบค่ะจากเหตุไฟไหม้ที่เลิงนกทาในเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ ต้องบอกเลยว่ากลายเป็นประเด็นที่มีหลายฝักหลายฝ่ายนะคะ บอกว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ ในตรงนี้นะคะทำให้ป้านะคะของทางแพรวพราวแสงทองนั้นอ่ะคุณอานะของทางแพรวพราวแสงทอง ทนไม่ไหวนะคะ ต้องออกมาชี้แจงสาเหตุของไฟไหม้และได้พูดถึงเรื่องราวเรื่องนี้ด้วยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่อยู่ช่องสาวในอีสานคาบข่าวค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะหลายๆคนก็น่าจะเห็นแล้วสำหรับข่าวการที่ ตรงเก็บเก็บฟางนะคะ อยู่ที่จังหวัดยโสธรเนาะที่ห่างจากบ้านแพรวพราวแสงทองบ้านอดีตสามีประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะคะ ไฟลุกท่วมในเมื่อคืนที่ผ่านมา ทำให้เป็นกระแสขึ้นมาหลังจากที่ทางพระเอกซันนั้นไลฟ์สดนะคะ แล้วในไลฟ์สดก็มีคนเข้ามาต่อว่าต่างๆนานาว่าเป็นการสร้างสถานการณ์หรือเปล่า มีคนเข้ามากดขำกดหัวเราะ ซึ่งเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆค่ะทุกคน เพราะว่าอีกนิดเดียวนะคะ ถ้าลมไปทางบ้านแพรวพราวแสงทองคือไม่วอดเลยนะคะ เพราะว่าฟางเนาะมันเป็นกองฟางที่ใหญ่มากๆ เป็นโกดังเก็บฟางที่ใหญ่มากๆ แต่ก็โดนไฟไหม้ไปทำให้เป็นข่าวใหญ่ในช่วงเช้าที่ผ่านมา แต่แล้วนะคะในเมื่อคืนที่ผ่านมาทางสาวเนยเองก็ได้มีโอกาสมาไปเห็นทางคุณอาแพรวพราวแสงทองนั้นได้มีการมาโพสต์ไว้ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆนะคะ ทางคุณอาเนี่ยจู่ๆก็ได้มีการออกมาโพสต์ไว้บอกว่า มีคนมาถามหาสาเหตุของไฟไหม้ที่บ้านหินเหล็กไฟ คำตอบที่ได้นะคะก็คือมีคนจุดไฟที่กองฟางค่ะ สาเหตุคือเมาค่ะ เห็นว่ารู้ตัวคนทำแล้ว ผู้ใหญ่บ้านและลูกบ้านดูแลเรียบร้อยแล้ว ฝากถึงคนที่คอมเมนต์นะคะว่าพ่อลิเกเป็นคนทำนั่นก็คือคุณพ่อของซันวงศธรนะคะ มีคนคอมเมนต์แบบนี้จริงๆใช่ไหมนะคะทุกคน ถ้าคุณหมายถึงพ่อลบระวังเจอข้อหาหมิ่นประมาทนะคะ พ่อลบและแม่โออยู่รังสิตกับหลานๆค่ะ ที่สำคัญพ่อลบไม่ใช่คนอย่างที่คุณคิดค่ะ และกรุณาอย่าคิดว่าทุกคนจะเหมือนคุณจบข่าวนะคะ คือสาวเนยงงมาก คือจู่ๆไป ไอประเด็นมันไปสอดหาคุณพ่อคุณแม่อันพญซันเนี่ยจังใดนะคะ ก็คือแบบว่า จู่ๆพ่อแม่ซันวงศธรรับจบว่าสร้างสถานการณ์เผากองฟาง โอ้ทุกคนมันเป็นความคิดที่ต่ำตมมากๆ ขอพูดไว้ตรงนี้เลยไม่ทราบแหละว่าคุณเป็นใครมาจากไหน แต่มันมีความคิดแบบนี้จริงๆ และไม่ได้พูดเล่นนะคะ มันมีนะคะทุกคน แล้วก็มีคนมาบอกว่าสร้างสถานการณ์ ซึ่งตรงนี้เองนะคะ ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะมากๆนะว่า ถ้าเป็นแบบนี้จริงๆไม่ควรจะปล่อยผ่านนะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่รู้แต่ก็พยายามที่จะสร้างคอมเมนต์ลบๆ สร้างความเชื่อลบๆนะคะทุกคน อ่ะแล้วก็มีทางทีมงานแพรวพราวแสงทองหนึ่งคนเช่นเดียวกัน ได้มีการออกมาโพสต์ถึงเรื่องราวเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องนั้นมันแดงมาจนถึงช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ นั่นก็คือเดเด้นะคะ ได้มีการออกมาโพสต์ไว้นะคะ เป็นการออกมาโต้เช่นเดียวกัน เดเด้ออกมาโพสต์ไว้บอกว่า หล่อนทั้งหลาย พากันคิดได้เนาะว่าพวกฉันรวมหัวกันเผาบ้านคนอื่นเพื่อสร้างสถานการณ์ ฮัลโหล มึงเศร้าเบิงซีรีส์ก่อน ขันฝันกะตื่นก่อนเนาะ ธุระหยังพวกฉันต้องไปเผาเฮียนผู้อื่น หาเหาใส่หัวเจ้าของนะคะ ทางผู้หลักผู้ใหญ่ทางหมู่บ้านเขาก็จับตัวคนทำได้แล้วนะคะทุกคน แล้วก็บอกว่าเศร้าเหม็นซะเนาะสาว พวกฉันอยู่ในเหตุการณ์ และฉันก็เป็นคนแรกๆที่เห็น เพราะฉันไปเซเว่นมา แล้วโทรบอกบอสแพลวกับพระเอกซันให้แจ้งผู้นำหมู่บ้าน เขาจึงพากันแตกตื่นมาดูประมาณนี้เนาะ แล้วก็อ่านอีกครั้งนะคะสาว เขาจับคนทำได้แล้ว เขาจับคนเผาได้แล้ว เขาจับคนเผาได้แล้วนะคะ นะคะ ชัดอย่างประมาณนี้นะคะ ทุกคนคือคนเผาก็เป็นคนเมาแถวหมู่บ้านเนาะ หมู่บ้านก็ด้วยความบ้านนอกของเราเนาะ ก็มีทั้งเสพยาเสพอะไรมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แล้วมันก็บังเอิญประจวบเหมาะนะคะ เพราะว่าวันนี้แพรวพราวแสงทองเนี่ยขึ้นศาลไปนัดไต่สวนนะคะ ทุกคน ไปนัดให้ข้อมูลนั่นแหละ มันเป็นวันเดียวกันกับช่วงที่มีกระแสดราม่าระอุขึ้นมาพอดีนะคะ แต่ว่าไม่เข้าใจว่าทำไมต้องไปรับจบที่พ่อกับแม่ซันวงศธรนะคะ เรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าหนักมากๆนะ ทั้งๆที่คุณแม่กับคุณพ่อซันวงศธรนะ พ่อลบแล้วก็แม่โอ๋นะ อยู่ที่รังสิตนะคะ อยู่กับหลานๆ ไม่ได้มีมายโสธรเลย แล้วไม่มีเหตุผลอะไรที่เขาต้องจุดไฟสร้างสถานการณ์เพื่อที่จะเผาบ้านคนอื่นนะคะ มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะ ทุกคน หลังจากที่เดเด้โพสต์ออกไปแล้วก็ต้องบอกเลยว่า โอ้โห เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์เยอะเหมือนกันนะคะ อ่า แล้วบางคนก็บอกว่า อื้อฮือ นะคะ คือมันต้องย้ำนะคะ เพราะว่ามันเกินไปสำหรับเรื่องแบบนี้เนาะ ต้องจัดให้หนักๆนะคะ เพราะว่าบางคนมีความคิดที่สมองไม่มีเลยนะคะ อันนี้ขอพูดตรงๆว่าไม่มีสมองเลย คือไม่แยกแยะประเด็นไม่อะไรทั้งนั้นแหละทุกคน คือสาวน้อยพูดตรงๆว่าไม่แยกแยะไม่มีสมอง แล้วก็เป็นคนที่สมองต่ำมากๆนะคะ ที่จะมาคิดว่า เขาสร้างสถานการณ์ และถ้าแพรวพราวหรือว่าทางฝั่งพ่อแม่ซันน่ะ จะสร้างสถานการณ์มาจริงๆนะ แบบว่าอยากเผาบ้านจริงๆ เขาจะทำไปทำไม เขาอุตส่าห์ขึ้นลงขึ้นศาลแย่งแยะเพื่อที่จะเอาบ้านหลังส้มมา เขาจะจุดไฟเผาบ้านหลังส้มไปทำไมล่ะคะ คือก็ต้องเข้าใจด้วยเนาะในประเด็นนี้มันก็เลยกลายเป็นว่า อาก็นั่นแหละจับคนทำได้แล้ว ทางคุณอาก็สุดทนเลยได้มีการออกมาชี้แจงในตรงนี้ ในเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เพิ่งได้มีโอกาสได้ออกมาพูดให้ทุกท่านได้ฟังนะคะ ถึงประเด็นนี้ มาส่องคอมเมนต์สักนิดนึงนะคะ บางคนก็บอกว่าเงืดสมองดูละครมากเกินไปหรือเปล่า ชัดไปว่าเขาจับคนทำได้แล้ว เหลือแต่สิจับคนเม่นนี่ละ คิดชั่วๆนะคะ เขาจับตัวคนทำได้แล้วนะคะ บางคนก็บอกว่าสมองมีแต่ความเครียดแค้น ไม่รู้จักคำว่าอภัยเลยทุกข์ใจอยู่แต่นำเรื่องเดียว เลยบ่มีความสุขจักเทือ สมองมีแต่อกุศลคิดได้แค่นี้สันดานเสียมากๆ จิตป่วยแบบใดมันก็บ่เชื่อดอกนะ คนจิตใจแบบนั้นมันจิตใจต่ำนะคะ พวกสมองหวกเอ้ยนะคะ สักแต่แต่ว่าคนอื่นสู้ๆจ้าแพรวพราวแสงทองนะคะ มีแต่พวกปัญญาอ่อนล่ะที่คิดได้แบบนี้ พวกสัมภเวสีบ่มีหม่องสิงนะคะ โอ้โห คือคนเข้ามาด่าเต็มเลยนะคะ คือต้องเข้าใจแล้วว่าอันนี้มันเป็นสถานการณ์ที่มันควบคุมไม่ได้นะคะ เดี๋ยวก่อนจะจบคลิปไปเนาะ ก็ต้องขอแสดงแบบว่า กำลังใจให้กับแพรวพราวแสงทองด้วย คือแบบช่วงนี้รับจบในทุกเรื่อง แล้วก็เรื่องขึ้นศาลวันนี้เป็นยังไงก็ขอให้เป็นไปตามกระบวนการกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นทางอดีตสามีหรือทางแพรวพราวแสงทอง ทุกคนล้วนที่จะงัดหลักฐานที่ตนเองมีออกมาสู้กันนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ สุดท้ายนี้คือความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตายค่ะ สำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ